มากันถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลยังคงตระเวนลงไปในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะคะ ได้มีโอกาสพูดคุยกันกับชาวบ้าน ก็สะท้อนกลับมาว่าแต่ละพื้นที่ยังคงมีปัญหาปากท้องอะค่ะ สิ่งที่เขาเผชิญเนี่ยคือขาดเงิน ขาดงาน ขาดรายได้ ไม่รู้เหมือนกันจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร แล้วบางคนรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก พึ่งใครไม่ได้ หันไปพึ่งยาเสพติดค่ะ ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยจะมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในแต่ละชุมชนมากยิ่งขึ้น จึงร้องขออยากจะให้หน่วยงานของรัฐใส่ใจในเรื่องนี้ด้วย ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชีวิตของประชาชนในสังคมที่ยากไร้ยังมีปัญหาในด้านของการใช้ชีวิตประจำวัน ขาดรายได้ และรวมไปถึงปัญหาที่มียาเสพติดเข้ามาทำให้หลายคนไม่ได้ทำงาน เกิดปัญหาสังคมขึ้นมา ถ้าเรามองเฉยหรือปล่อยไปตามยถากรรม อาจมีผลขยายวงกว้างไปเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ วันนี้ที่อำเภอตาคลี ชาวบ้าน วัด โรงเรียน ภาครัฐ ร่วมมือ ร่วมใจ จัดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และยาเสพติดแบบครบวงจร แก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน ที่จะเป็นปัญหาใหญ่แก่ประเทศ
ปัญหาในหมู่บ้านนะคะ มีวัยรุ่นที่ติดยาเสพติด มีหนึ่งมีจำนวนหนึ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดของเรานะคะ สผอ.อำเภอตาคีได้มาดำเนินการโครงการดำเนินการชุมชนสัมพันธ์ยั่งยืนในหมู่บ้าน
ปัญหาความยากจนและการแพร่ประบาดของยาเสพติดในชุมชน หมู่บ้าน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจ และรับรู้ปัญหา โดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ชุมชน และเพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงาน ในหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็ง และผู้ติดยาเสพติดบางราย ต้องได้รับการดูแล และได้รับการแก้ไขปัญหา โดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน
ก็ได้
ด้าน
มาดำเนินกิจกรรม
โคก ที่ที่อยู่สายสาย
ชุมชนยั่งยืนภายใน
ฟ้านะครับตากฟ้า
หมู่บ้านหนองกระทะนะครับในระยะเวลาที่เรามาดำเนินกิจกรรมเนี่ยจะทำให้ปัญหายาเสพติด หมดไปหรือ เหลือให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อ แก้ไขปัญหาของชุมชนให้มีความยั่งยืนตำรวจเราก็จะสัญญาว่าจะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดครับครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้เพื่อเป้าหมายของคนในชุมชนให้เกิดความสามัคคีคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันคอยเป็นหูเป็นตาในเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ดีของคนในชุมชนให้หมู่บ้านของเราอีกไม่นานก็คงจะบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการทางด้านความยากจนของประชาชนและเรื่องยาเสพติด และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ